พี่น้องทั้งหลายมาฟังประวัติ
ยังไม่เล่นนะครับ ก่อนสปอร์ตก่อนสปอร์ตก่อนอย่าเพิ่งเต้นลูกอย่าเพิ่งเต้น
ประวัติเป็นมา
อันนี้เป็นสปอร์ต
อาวแท็กซี่เป็นคนเฮฮา ประวัติผ่านมานั้นเป็นอย่างไร เคยไปเมืองนอกประเทศกา
ขอเป็นอีกส่วนหนึ่งในการร่วมอนุรักษ์ศิลปะการแสดงในรูปแบบของรำวงย้อนยุคผสมผสานกับการเพลงใหม่ร่วมสมัย รำวงชาวบ้านตำนานเพลงเก่าอาวแท็กซี่สำนักงานตั้งอยู่ที่บ้านดอนหันตำบลแก่นขวางอำเภอบ้านขวางจังหวัดขอนแก่นโทรศัพท์ 081-974-1459 ต่อจากนี้ไป ขอจูงมืออันสูงเกียรติของทุกท่านสัมผัสกับการแสดงทางด้านหน้าเวที ขอรอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับทีมงานรำวงชาวบ้านตำนานเพลงเก่าอาวแท็กซี่
เริ่มแล้วสปอร์ตก็แล้วเพียงนั้นเริ่มนี่นี่ก็สปอร์ตนี่นี่ก็สปอร์ตนี่นี่ นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ คุณแม่คุณ เดี๋ยวมึงนี่ มันกลายนั้นเราก็ต้องลงเวทีเด้อทีมงานเนาะ
คณะกรรมการครับทุกคนเวทีหมดแล้วทีนี้ขอให้รวยขอให้รวยครับอวยพรให้เจ้าภาพครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับฝ่ายปกครองนะครับ
ขอบคุณมากครับ
บ้านเป็ดที่สิงห์บ้านฝ่ายปกครองบ้านโคกพันโป่งนะครับ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญ นี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอนยายในกลวย วัน ทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวย ทุกท่านจงมีราศีผ่องใส ให้ทุกข์จงโยกโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วย ขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรี ขอให้รวย ขอให้รวย เอาขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรี ขอให้รวย ขอให้รวย ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่ขอให้รวยด้วย ดวงไทยอย่าได้แผ่วพาน ให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วย งานหลวงให้เพิ่มพันไม่ขาด งานราษฎร์ก็ให้ไปได้สวย มาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบา ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเรา และอย่าลืมสองเท้าอีกหนึ่งก็มารวย ขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรี ขอให้รวย ขอให้รวย เอาขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรี ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้รวยทุกท่านค่ะ
รอบต่อไปนะครับ รอบเหมาของผู้ใหญ่เสถียร สอนน้อย หมู่ 21 นะครับ สองรอบ และผู้ใหญ่รัก โคตรศรีวงศ์ครับ เชิญครับ เอาจังหวัดใด จังหวัดใดผู้ใหญ่
เอาครับ เอาข้างบนก่อนผมไหมผู้ใหญ่เทพ ที่ออก จะเดินเหมือนเดินแผ่นดินไม่ได้ ถ้าน้องทำโกรธทำถึง มึงถึงทำถึงวันใด พี่ก็จะโดดตกไปให้มันตายไปเชียวน้องยา อาเรียน ม.2 อาจมีน้องคอรา เสมือนหนึ่งว่าวิมานน้ำข้านั้นเขียว หากมีงามงอน ร่วมเรียนนุนนอนกลมเกลียว รักเดียวใจเดียว ไม่แลเลี้ยวมองหญิงใดอีกเลย เอาขอขามา ขามาไป เฮ้ย จ้า จ้า บ้านเรียงเชียงกันแต่มองทุกวันเลยเชียว เห็นหน้าหน่อยเดียวหัวใจน้องเดียวฝันหา หากมีวันใดแม่นวลหายไปไกลตาโอ้ยในโอราพี่มันมุดฟ้าถูกลมด้วยไฟแต่น้องกระจูกระจีมาคุยกับพี่วันใดพี่แทบจะหอบจะเหินเหมือนเดินแผ่นดินไม่ได้ถ้าน้องทำโกรธทำขึงบึ้งตึงกับพี่วันใดพี่ก็จะโดดออกไปให้มันตายไปเชียวน้องยา มาเรียนมอซอหากมีน้องคลออุราเสมือนหนึ่งว่าวิมานล้ำค่านั้นเชียว หากมีงามงอนร่วมเรียนนุนนอนกลมเกลียวรักเดียวใจเดียวไม่แลเลี้ยวมองหญิงใดอีกเลย แม่คุณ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 เหนือหุ่นสามเชยอย่างอนอย่างอนไปเลยไม่เคยรักใครดีนะ
คุณครับหมดรอบนะครับหมดรอบครับรอบต่อไปนะครับ
หมดรอบ
รอบเหมาผู้ใหญ่เสถียรนะครับบ้านโคกฟันโปงหมุยเบียดคุณแม่ไผ่บ้านโคกฟันโปงนะครับและคุณแม่ไผ่บ้านโคกฟันโปงครับขอเรียนเชิญครับรอบเหมาจากพี่น้องบ้านโคกฟันโปงครับ4 บัตรนะครับขอเรียนเชิญครับ
มีจังหวะขึ้นมาไหมครับ ถ้าไม่มีจังหวะก็จัดให้เลยครับตะลุงครับ ไปตะลุงครับ เยี่ยวไม่เป็นครับอาจารย์ ยืนอยู่กับที่ลูกตะลุงครับโยกซ้ายโยกเอวโยกเอว ขอเอวนะเอวนะแม่ เอวครับพ่อกับแม่นั่นละโซ่เอวให้เบิ่ง พี่เกี่ยวไม่เป็นโอ้แม่เนื้อเย็นก็ไม่มอง พี่ได้แต่จองเฝ้าปองรักเธอเอาไว้ในใจ จะเอ่ยวาจาก็กลัวขวัญตาเจ้ามีอะไร กลุ่มกลัดช่วงในพี่กลัวว่าใครเอาเธอไปครอง โอ้แม่แจ่มจันทร์พี่ฝันถึงเธออยู่ทุกนาที เรื่องเกี่ยวนารีผู้ชายฉันพี่เชิญฉันเป็นรอง จะพูดยังไงให้เธอเพ้อใจลงรักและมอง วาสนาพี่ดองเสียแล้วนะชอสะเดา พูดไป สองไปเบีย นิ่งเสียเธอก็จะเป็นเมียเขา จะบอกว่ารักก็แสนจะหนักใจเรา จะบอกว่ารักก็แสนจะหนักใจเรา เข็นครกขึ้นภูเขา ยังเบากว่า ร้อนรักจะเออจะเออร้อนใจ ร้อนเหมือนไฟ ที่ไม่ลามป่า รู้จักรักไม่รู้จักพูด สุดปัญญา เธอจ้า พี่เที่ยวไม่เป็น ฟังเสียงแซะหวานๆ ครับ แซะใหม่
จับจับลา เบาขอช่วยน้องเจ้าคุณค่า การดาที่มีความอยู่ด้วย โอ้ โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาว์ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี